เขา
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ
สวัสดีค่ะ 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 เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี สายบุญค่ะ วันนี้มาแบ่งปันกระเป๋านะคะ วันนี้มาแบ่งปันกระเป๋านะคะ กระเป๋าเซตสองนะคะ กระเป๋าเซตสองเมื่อกี้เป็น A นะคะ เป็น A หางหงนะคะ
หนึ่งสองสาม
วันนี้กระเป๋าเซตสอง อี พี อี พี หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ อี พี หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ ในกระเป๋านะคะแม่เขียนตรงนี้หน่อย อี พี หนึ่งหกกระเป๋า
สี่ห้าหก
กระเป๋าหางหง
เจ็ดแปด เก้า
นะคะ วันนี้มาในมาในหัวข้อ อี พี หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ จะมาแบ่งปันรีวิวกระเป๋าแฟชั่น อ่าคุณผู้หญิงนะคะ เป็นทรงกระทัดรัด ทำแบบพรีเมียมนะคะ พรีเมียมยังไงคุณแม่จะดูให้ดู จะมีฝาเปิดออกได้นะคะ แล้วก็ล้วงเข้าไปในนี้ได้นะคะ มีฝาเปิดได้นะคะ เหมาะสำหรับหิ้วออกงานนะคะ มันเป็นกระเป๋าที่สวยหรูมากเลยนะคะ หิ้วออกงานได้นะคะ แล้วฝั่งนี้ก็มีซิปด้วยนะคะ มีซิปข้างนอกด้วยนะคะ แล้วข้างในก็ดีดีนะคะ มีสายสะพายยาวด้วย มีช่องนะคะ มีช่องใส่โทรศัพท์ มีช่องใส่เงิน แล้วก็มีกระเป๋ารับรูดซิปได้นะคะ แล้วก็มีสายนะคะสายสะพายยาวนะคะ
ห้า เจ็ด แปด
ดีมากเลยกระเป๋ารุ่นนี้มีขายที่นี่ที่เดียว
เก้าสิบ
เป็นทรงใหม่รุ่นใหม่แบบใหม่นะคะทำแบบพรีเมียมนะคะ ยังไงนะคะ ไทยนิยมครามสวยแม่สวยสกลนะคะ ฝากช่อง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้คุณแม่ subscribe นะคะ subscribe เนาะ subscribe กดกระดิ่งให้คุณแม่ด้วยนะคะ ติดตามช่องคุณแม่ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ คุณแม่มาแบ่งปันกระเป๋านะคะ ใบนี้เล็กแต่พริกขี้หนูนะคะ อย่างดีนะคะ ปกติ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ แต่วันนี้คุณแม่โปรอยู่ที่ แปดร้อย บาทนะคะ แปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นกระเป๋ามีฝาปิดด้านนอกนะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ มีซิปด้านนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ รหัสหนึ่งนะคะ กระเป๋านะคะ มีฝาปิดนอก ชื่อกระเป๋าว่า กระเป๋าฝาปิดด้านนอก แฟชั่นกระเป๋าฝาปิดด้านนอกนะคะ กระเป๋าฝาปิดด้านนอกนะคะ สวยมากเลยนะคะ ซีรีส์คุณแม่จะลงเป็นเซตเป็นเซตนะคะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ นับหนึ่งค่ะ นับสองค่ะ นับสามนะคะ นับสี่ค่ะ นับห้าค่ะ ผ่านนะคะ เบอร์หนึ่งค่ะ เบอร์หนึ่ง ต่อมาเป็นเบอร์สองนะคะ ต่อมาเป็นเบอร์สองค่ะ ลายไม่เหมือนกันนะคะ เบอร์สองนะคะ เบอร์สองนะคะ สวยมากเลย ทรงเดียวกันแบบเดียวกันนะคะ อย่างดีเลย นับหนึ่งค่ะ นับสองนะคะ นับสามนะคะ นับสี่ค่ะ นับห้านะคะ ผ่านนะคะ เบอร์สองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณแม่นะคะ ไทยนิยมครามสวยแม่สวยสกลนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เบอร์สามค่ะ เบอร์สามนะคะ เบอร์สามค่ะ เบอร์สามนะคะ กระเป๋านะคะ กระเป๋าแฟชั่นนะคะ ฝาปิดนอกนะคะ
สองใบ
อย่างดีมีซิปข้างหน้าข้างหลังด้วยนะคะ สวยมากเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ วันนี้คุณแม่มารีวิวแบ่งปันนะคะ ค่ะนับหนึ่งนะคะ นับสองค่ะ นับสามค่ะ นับสี่ค่ะ นับห้าค่ะ ผ่านนะคะ แคปเลยนะคะ รหัสสี่ค่ะ รหัสสี่ รหัสสี่นะคะ ลายเหมือนกัน ลายเหมือนกันแต่ข้างๆไม่เหมือนกันนะคะ รหัสสี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ แคปหนึ่งค่ะ แคปสอง นับสามค่ะ นับสี่นะคะ นับห้าค่ะ ผ่านนะคะ แคปเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ รหัสห้าค่ะ รหัสห้า รหัสห้านะคะ สดสวยนะคะ รหัสห้านะคะ รหัสห้า
สิบสามใบ
นะคะ รหัสห้า รหัสห้า นับหนึ่งค่ะ นับสองค่ะ นับสามค่ะ นับสี่แคปแล้วนะคะ นับห้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สองสี่สิบสามใบ
ใบที่หกนะคะ ใบที่หกนะคะ ลายคนละลายนะคะ เป็นช่อจัดนะคะ เปิดได้นะคะ โทรหาเรานะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง สามแปดศูนย์ สี่สามสามแปด นะคะ ค่ะ นับหนึ่งค่ะ นับสองค่ะ นับสามนะคะ นับสี่ค่ะ นับห้าค่ะ นับหกค่ะ แคปเลยนะคะ แคปเลยนะคะ ตัวนี้รหัสหกนะคะ รหัสหกนะคะ รหัสเจ็ดค่ะ รหัสเจ็ด รหัสเจ็ดนะคะ รหัสเจ็ดค่ะ แคปมาได้เลยนะคะ รหัสเจ็ดค่ะ รหัสเจ็ด รหัสแปดนะคะ ลายก็จะแตกต่างกันไปนิดหน่อยนะคะ สวยค่ะ มีแต่ใบสวยๆนะคะ รหัสแปดค่ะ นับหนึ่งนะคะ นับสองค่ะ นับสามค่ะ นับสี่ค่ะ นับห้าค่ะ นับหกค่ะ ดูด้านหลังสวยมากนะคะ ตัวนี้รหัสแปดนะคะ ตัวนี้เบอร์แปดนะคะ ตัวนี้เบอร์แปดค่ะ แคปเลยนะคะ แคปเลยนะคะ แคปแล้วโทรหาคุณแม่เลยนะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง สามแปดศูนย์ สี่สามสามแปด ค่ะ รหัสเก้าค่ะ รหัสเก้านะคะ รหัสเก้านะคะ รหัสเก้าก็เหมือนกันกับรหัสแปดนะคะ แต่ตรงนี้ไม่เหมือนนะคะ อันนี้รหัสเก้านะคะ รหัสเก้าค่ะ นับหนึ่งค่ะ นับสองนะคะ นับสามค่ะ นับสี่ค่ะ นับห้าค่ะ นะคะ ผ่านนะคะ รหัสสิบค่ะ ลายสวยมากเลย รหัสสิบนะคะ กระเป๋าแฟชั่นมีฝาปิดนะคะ ตัว เอส นะคะ ตัวนี้ตัว เอส นะคะ สวยมาก ตัว เอส นะคะ ตัว เอส ค่ะ สวยมากเลยนะคะ นับหนึ่งค่ะ นับสองค่ะ นับสามค่ะ นับสี่ค่ะ นับห้านะคะ รหัสสิบสองค่ะ รหัสสิบเอ็ดนะคะ รหัสสิบเอ็ดยิ่งสวยค่ะ ทรีโทนนะคะ นี่เป็นกระเป๋าย้อมครามสี่ตะกอนะคะ เป็นครามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เรามาโปรโมชั่นนะคะ จาก พันห้าร้อย บาท เหลืออยู่ แปดร้อยห้าสิบ บาท พร้อมส่งถึงบ้านเลยนะคะ ใบเล็กแต่เล็กพริกขี้หนูนะคะ ทำยากนะคะ แปดร้อยห้าสิบ บาทส่งถึงบ้านเลยนะคะ แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด นะคะ แคปเลยนะคะ แคปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ รหัสสิบสองนะคะ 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 ทั้งหมดมีสิบสามใบใช่ไหมเฮีย
จ้ะ
รหัสสิบสองค่ะ รหัสสิบสองนะคะ รหัสสิบสองค่ะ แคปเลยนะคะ นับหนึ่งค่ะ นับสองค่ะ นับสามค่ะ นับสี่นะคะ นับห้าค่ะ ผ่านนะคะ เนี่ยเอากระเป๋ากระปุกลูกต่อเลย กระเป๋าปุกลูกนี่ค่ะเนี่ย โอ้ ปุกปุกปุ่มปุ่มนะพ่อ ต่อเลยนะคะ
โอ้
ต่อเลยนะคะ รหัสสิบสามค่ะ รหัสสิบสาม ทรงปุ้งปุ้งนะพ่อ
นี่วะ
อ่ะ ปุ้งปุ้งนั่นน่ะ
นี่วะโอ้นี่วะ
ค่ะ
โอ้ทรง
รหัสสิบสามนะคะ
ที่หูพับ
รหัสสิบสามค่ะ โปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลย แคปได้นะคะ แคปได้นะคะ รหัสสิบสามค่ะ รหัสสิบสามค่ะ รหัสสิบสามนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นรหัสสิบสี่สวยมาก รหัสสิบสี่ค่ะเฮียติดให้หน่อย นั่งลง
อันนี้ได้แล้ว
รหัสสิบสี่นะคะ เป็นกระเป๋าทรงแฟชั่นนะคะ ลายสเก็ตทำนะคะ ปกติ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ แต่วันนี้เราขายอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งให้นะคะ
ฝาปิดแล้วไงสวยเอ๊ะ
ราคาโปรโมชั่น
เจ็ด
ฝาปิดสวยงานพรีเมียมนะคะ มีซิปนี้มีซิปข้างนะคะ มีซิปข้างสองซิปเลย มีซิปข้างนะคะ มีซิปข้าง มีซิปข้างนะคะ ข้างหลังก็มีซิปด้วยนะคะ ตัวนี้รหัสสิบสี่ค่ะ แคปเลยนะคะ คุณลูกค้า คุณ เอฟ ซี สายบุญนะคะ แคปเลยนะคะ รหัสสิบสี่ค่ะ นับหนึ่งนะคะ
ห้า
นับสองค่ะ นับสามค่ะ นับสี่ค่ะ นับห้าค่ะ ผ่านนะคะ รหัสสิบห้าค่ะ อะไรคิดหรือเปล่า
ไม่ผ่านผ่านแล้วกัน
รหัสสิบห้านะคะ รหัสสิบห้านะคะ เหมือนกับรหัสสิบสี่เลย ค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ รหัสสิบห้านะคะ แคปแล้วทักหาแม่สวยได้เลยนะคะ รหัสสิบห้ารหัสสิบหกต่อเลยค่ะ รหัสสิบหกก็จะเป็นคนละลายนะคะ ผีเสื้อตัวเล็กนะคะ รหัสสิบหกนะคะกระปุกลูกนะคะ อย่างดีเลยรหัสสิบหกค่ะ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ เราโปรโมชั่นอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาท พร้อมส่งถึงบ้านเลยนะคะ รหัสสิบหกค่ะ รหัสสิบหกนะคะ รหัสสิบเจ็ด หมดแล้วใช่ไหมคะ
เออ
ใบนี้ใบสุดท้ายทรงนี้แล้วนะคะ ใบสุดท้ายทรงนี้รหัสสิบเจ็ดนะคะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ แคปมาเลยค่ะ แคปมาเลยนะคะ แคปมาเลย
สิบแปด
รหัสสิบเจ็ดนะคะ รหัสสิบเจ็ดนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด นะคะ คุ้มค่านะคะ คุ้มค่ามากเลยนะคะ สวยมากหรูมากเลยนะคะ โปรโมชั่นที่ที่แปดร้อยห้าสิบบาท พร้อมส่งถึงบ้านเลยนะคะ ต่อไป
สิบแปดสิบแปด
รหัสสิบแปดพญาเต่างอยค่ะ พญาเต่างอยมีใบเดียว มีใบเดียวนะคะพญาเต่างอย จะเป็นกระเป๋ามหาลาภมหาโชคนะคะ ใครได้ไปครอบครองเงินไหลมาเทมานะคะ พญาเต่างอยค่ะพญาเต่างอย รหัสสิบแปดนะคะ รหัสสิบแปดแคปมาเลยนะคะ แคปมาเลยนะคะ เป็นสีตะกอลายลูกแก้วในตัวแคปมาเลยนะคะ วันนี้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด ไทยนิยมแม่สวยสกลนะคะ วันนี้ยังไงสนใจใบไหนแคปมานะคะทักหาคุณแม่ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สองใบ